No. No.
สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกมTekken นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วTekken นี้เป็นเกมของเครื่อง PS1 นะครับ แต่ผมได้โหลดลงมือถือนะ แล้วถ้าใครอยากเล่นยังไงก็ลองเข้าไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า โหลดเกม Play 1นะครับ แล้ว ธนาคารกรุงไทยนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือล่างหรือดูด้านนอกก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูนะครับ แจ็คแล้วต่อไปก็คิงนะครับ
Final round. Fight.
จับทุ่มดูดิ อ๋อ ทิ้งเข่าทิ้งเข่า ต่อไป โอ้ จับทุ่ม
You win.
หน้ากากเสือ
Final round. Fight.
อ๋อตัวนี้เล่นง่ายหน่อย กดหน้าแล้วก็กด สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมรัวๆนะครับ พร้อมกัน
Final round. Fight.
ไม่แหละไม่นะ โอ้
You win. Final round. Fight.
โอ้โหกันอย่างเดียวเลยอ่ะ กันเข้าไปเลย กันเข้าไป ทับเราเลย กดมั่วนะครับ
You win. Final round. Fight.
อือหือ โอ้โห
You lose. Final round. Fight.
เออ เย้
You win.
ดีนานะครับ
Final round. Fight.
ต่อยรัวเข้าไป ต่อยลุยเข้าไป เย้ perfect
You win. Final round. Fight.
อื้อหือกันเข้าไปดิ
You win. Final round. Fight.
เสือดำอ่ะ เสือดำ อือหือ โอ้
You lose. Continue. Final round. Fight.
อือหือ เออ โอ้โห กำลังจะกระโดดถีบเลยนะ โอ้โห ดีเราสวนนะครับ
Final round. Fight.
อือหือ กลมหลบนี่มา ปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไป โอ้โห กันเหนียวมาก
You lose. Continue. Final round. Fight.
เออ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ดูฉากจบ
You win.
อ๋อ บ้านเด็กกำพร้านะครับ นี่ กลับมาแล้ว พี่คิง คิงนี่เป็นเด็กกำพร้านะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ